สำบายดีพี่น้อง FC ทุกคน สำบายดียามแลงๆ ลูกสาวอยากข้าวแฮง ขอกินก่อนพ่อแม่
ถ้วยที่สองเลยอะ
เฮ้อ
ถ้วยที่สองอะ
อาหารแลงมื้อนี้ก็หุงข้าวกินกับทอดไข่พี่น้อง ข้าวสวย สำบายดีพี่น้อง ชาวนากำลังขมุกขมุยพี่น้อง กับเวียกกับงาน ฝนตกมาแล้วก็ดำไฮ่ดำนาหลกกล้าพี่น้อง ผู้เขาเจ้าดำ เฮายังบ่ทันดำเนาะ รออีก 2-3 มื้อ รอน้ำไว้อยู่พี่น้อง ย่านน้ำหมดปะ กล้าเฮายังน้อยแฮง เลี้ยงงัวพี่น้อง ป้าตวนได้เท่าใดก็
600
มีข่าวว่าป้าตวนได้ 500
มื้อนี้ 600
แม่มึงกับอันเอื้อยแคทก็ได้ คนละ 20 คนละ 20 เขาว่า แสดงว่าลาวได้ 500
40 คนละ 20 ก็ได้
เออ
40 บาท มันก็ 100 บาท
เออ 100 บาท
ก่อนได้ 50 บาท อีแคทกับอีแคทนั่นได้ 20 มัด อีดาวได้ 3 มัด
ป้าดำก็มาซอยน้อง
เอ้า เปิดเพลง เปิดเพลง เปิดคลิปบ่ สวัสดีป้าลุง เปิดเพลง คืออยู่ไกลแท้ ยังบ่เต็มบ่
เขากำลังคิดว่าเปิด เขาเปิดเพลงในใจ
สาดแดกหัว สายสายห่อนเด้ อู้ กู้เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้อง เฮาบ่เย็นบ่ย่างพัดลมก็ได้ ตอนนี้ ทอดไข่พี่น้องเอ้ย
เปิดเบอร์ 2
เบอร์ 2 มา
คือพเย็น
ทอดไข่อาหารแลง กินก็กินปลาเค็ดแห้งเลย
มื้อนี้เฮาเมือบ้าน
20 มัดนะ 50 บาทเนาะ จนพ่อดีแทคมาแต่บ้าน เฮาจะได้ขึ้นไปโลก
บ่ได้ถ่ายคลิป ตะกี้ว่าสิถ่ายคลิปนะ
หรือบ่ถ่าย ที่เขาว่าจะสิเมือนำเจ้า
เมือเบิ่งดิน ดินเฒ่าแม่ แบบว่าคันแม่นบ้านเฮาก็ คันแม่นอันนั้นก็ เขาเจ้าอันถอนอัน เขาลักแดนเนาะ เขาเจ้าลุกที่เอาเถอะนะ เขาเจ้าบ่ออกดอก เขาเจ้าบ่ทันบ่ได้ไปเห็นจักเทื่อ บ่แม่น2 ปีแล้วบ่เฮาบ่ได้ไป แต่2 ปีแล้วไปเบิ่งนะมันก็บ่ เนาะคนบ่ได้สิจื้อแดนปานใด ของเฮาบ่ได้อยู่ตลอด เขาเจ้ายับมาใส่แดนเขาเจ้าแล้ว
อยู่บ่จืออยู่ในใบตะดินมันบ่ อิ่มแล้ว
เพราะว่าตอนพัง เขาจะพังบ่ฮอดเนาะ หน้าเขาเจ้า เขาเจ้าพังของหน้าครับผม
จะกินน้ำเยอะยัง
ชอบแบบเนี้ย ถืออะไร
ใช้น้ำเย็นเลย
โอเค เอามาเลยลูกเอาจอกมานะ
มันเจ้าเป็นอะไรเนี่ย
มันก็บ่เช้า
โอ้ยเอามาน้ำเย็นกับจอกนะมาพี่
อืมเขาลืม เจาะตรงนี้เนี่ย
โอ้ยพี่น้องไอ้คนตกก่อนเหาะเหื่อยอดหนาย่อจ้า โทษ คันยืนลายนะเห็นบ่ไปของโกโลกะพี่น้องเอ้ยมันจะบ่ไหวอันเนี้ย ปวดอันนี้ขออภัยด้วยพี่น้อง
อืม
ปวดอ่งนี่อ่งเบิดเพลอพาตีนนี่พี่น้องเอ้ย เขามาสิย่างบ่ได้ ไปของโกโลกะแล้วปวด
เข้าบวชในกลางเลย
เขาไปย่างลายคือเขาไปย่างโคกย่างหาเฮ็ดหาอันยัง กลับมาได้ปวดเลย น้ำปักหลายปีแหละปักอะไรมันเขาไปอยู่ในผม มันทะลุเกิบขึ้นมาแหละเกิบข้างอยู่พี่น้อง ข้างอยู่ในฉีดนะผม แล้วถอดน้ำออกมา น้ำน่ะออก แต่ว่าเกิบน่ะหนาสีข้าไปว่ะ
ฮะเกิดมันคือค่ะ
เกิบแตกยาวเชี่ยมแบบนี้อ่ะ มันปัก กลางเลย
เพิ่นว่า แบ่ง แบ่งโลดว่าครับ
เลย
แบ่งมันแล้วเนาะ
งานนะ
อืม ให้อัน
ไปแบ่งให้ยัง
สู้กับอันอีร้อยน่ะกับแม่อีกี้น่ะเอาอยู่พุ่น คนละ2 เฮกตาร์ เอาเขาคนละเฮกตาร์ ว่าเพิ่นคักแล้วอ่ะเขาสิยอม เอ้ยน้องเด้อ
ก็ดีแล้วเราออกปากกันคำสั่งแบ่ง มันคน บ่ได้ปันอันยังสั่งตายปลาลูก ปันให้ปันหน้า
เพิ่นว่าลูกเพิ่นขึ้นมา เมื่อยเพิ่นว่า กูเมื่อยแล้วว่าซั่น บ่จักจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่จักจะเลี้ยงงัว แล้วก็ขอกะเอา แม่กี้ขึ้นมา เขาบอกว่าจ้างเอารถ จ้างก็จักไผสิมา
หาเงิน
เราบอก
ข่อยว่าให้บ้านให้บ้าน ยังแหล่นไปตกกะ ป้านมันสิง่ายดำนา จนละอะไรกันนึกว่าสิบ่ตก แล้วบ่ตก โอ้ยผิดเพชรแท้เนี่ย น้ำบ่ได้บกลงว่าบ่เฮ้ย
อืม บ่
มันอิ่มบ่
เนี่ยอืม บ่กินข้าวเพลพี่น้อง พอบักเล่ผู้จื้อผู้ตาบอด สิเอาไปจักก็ได้ ข้อยก็
บ่วงนึง
จื้อเบิดแล้ว
ได้พอ
กกนั่นอยู่ในหันกกนี่อยู่ในนี้ของจื้อแล้วเพิ่นเลยไปเฮ็ดหมกหมูนะเฮ็ดอันนั้นนะฮะ
เห็ดมัน
เฮ็ดมัน
กูจือหน้า
คอยสอบมาเบิด
พระตาบอดพี่น้อง ป้า ป้าพระตายลุงพระตาบอด
ซุมเฮาเป็นปีก็บ่ได้เมื่อแล้ว
เพราะงั้น ว่าพืชเนาะ มันเขาอยากโลกเอาก็ได้ว่าพืชเด้อพี่น้อง
อืม
สันนิษฐานเฉยๆนะก็บ่ได้ว่าสิปักปั๊มนะ นะบ่ใช่ว่าปักปั๊มนำมาฮอดเฮือน มันบ่แม่น ว่าพืชของคนตายคนตาบอดพี่น้อง
พูนเขาบอกเฮากับเฮาก็วัง
จะกลายไปเห็นอยู่มองรถชนกันน่ะ
จักคนในมาอยู่บ่เห็นหยัง
เบ้นเสร็จยังเลยบ่ เฉลียงไปให้น้อยหนึ่งค่ะ
เขาก็แนมหาอยู่
<coughs> หมองคุมหลายๆน่ะ เฮ้ย ไม่ยังกินอะไรบ้างนี่ทอดไข่ หล่ะเอ้ยมาเอาเขาไปให้แมวเด้อ ลุง
พ่อแม่ก็จะแบ่งมรดกให้ลูก
หน่อยละก็ได้แบ่งนะพี่น้อง
หาก ลูกบ่ได้อยู่จักคน ไอ้แม่อีกี้กับ มึงน่ะไปเอาอยู่พุ่นโลด สองคนน่ะเอา4 เฮกตาร์ เฮกตาร์หนึ่งน่ะป้าไว้
อ่ะ ก็ใช้แม่อีกี้ไปเอาบ่า
เอา เอาก็สิเป็นหยัง
แล้วก็เอาหน้าอยู่บ้านพี่นะ
ว่าบริหารเท่านั้น
เอ้ยมาเบิ่งปลาลุงกันนะลูก
หน้าเล่าตัวนะครับในบ้าน
ปลาลุงห่อนใช่เลย
หน้าเล่ากับบ่เป็นหน้าเล่า ฟังเบิ่ง
10
อาหารวิตามันบ่ได้น้อยเนาะ เฮา2 เฮกตาร์นี่เป็นลูกไปเลยเจ้าเบิ่ง
มาเด้อป่าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ทำไม
ช่องเจแสลกับช่องพลอยแข็งเด้อป่าลุงสวัสดี